มื้อนี้ เฮ็ดเครื่องคือเก่าเด้อครับผม อ่า คันนี้จัดชุดใหญ่เด้อครับเด้อ สี่วาล์ว หกสิบ สี่วาล์ว เวฟร้อยยี่สิบห้า อา ตัวเก่าครับผม มาพบกับช่างตันคือเก่าเด้อ ช่างตันเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนล้อจักรยานครับ
เปลี่ยนล้อจักรยาน มีหยังก็ให้ช่างตันใช้บริการเด้อครับเด้อ จักรยานไฟฟ้า จักรยานนี่รวดเร็วทันใจ กินทันทีขี้เต็มส้วมช่างตัน
สั่งวันเล่นหนังสั่งวัน
อ่า มาหาช่างหงวน ช่างหงวนเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนลูกปืนข้อครับ
ช่างหงวนเปลี่ยนลูกปืนคอสกูปปี้มื้อนี้ อ่า มีหยังก็ใช้บริการช่างหงวนเด้อครับผม รวดเร็วทันใจ กิน กินเต็มทีขี้เต็มส้วมเหมือนกัน ปืนถ้วยคอนี่ อืม ตัวนี้คือเขาเคยดัดมาเนาะ เชื่อมเนาะ อืม แสดงว่าเคยชนหนักเดะนี่ ก็ประมาณนี้ล่ะ เอฟ ซี มีหยังก็เข้ามาได้ครับผม ร้านช่างหล่อบอกต่อ ช่างตัน ช่างหงวน โสดเบิดสอง ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม เอฟ ซี